สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาบริจาคนะคะที่ มูลนิธิร่วมกตัญญู อยู่ตรงบางพลีค่ะ บางพลีใหญ่ เส้นกิ่งแก้ว วันนี้เรามาบริจาคเงินก็จะมีใบเสร็จ แล้วก็จะมีใบสีชมพูที่เขียนชื่อที่อยู่นะคะ ไว้ไปแปะตรงโลงศพ อันนี้เราก็จะมาขอพร ขอพรเทพเจ้านะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ค่ะ ก็ไหว้ขอพรกันไป วันนี้คนเยอะค่ะ คนมาทำบุญกัน เ, เยอะพอสมควร ในส่วนตรงนี้ เราก็ขอพร เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาแผ่นสีชมพูไปแปะตรงโลงศพ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อเหมือนใบเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปเผาก็เสร็จสิ้นพิธี ก็จะมี ตู้บริจาคต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่ว่าถ้า ขั้นตอนคือเขียนชื่อนามสกุล แล้วก็เอาไปแปะก็คือได้เหมือนกัน ด้านหน้าที่เราเข้ามา อาจจะไม่ได้ถ่าย ก็จะมีจุดที่เจ้าหน้าที่นั่งอำนวยความสะดวก ตรงนี้เป็นจุดที่เราจะต้องเสี่ยงเซียมซีแล้วก็มาดูเซียมซี นี่ค่ะแล้วก็ออกไปด้านนอก
ต่อไปเราก็จะเอาใบสีชมพูนะคะ ไปแปะที่โลง
คือก็จะมีโลงศพ วางอยู่ ผู้บริจาคก็จะได้เขียน เอ่อเป็นลายมือของตัวเองชื่อนามสกุลค่ะ แล้วเราก็จะมาแปะไว้ตรงโลงศพที่เป็นสีชมพูตรงนี้ บริจาคไม่ได้ระบุจำนวนเงินนะคะ แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ศรัทธาเท่าไหร่ มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย เสร็จเรียบร้อยเราก็มาเอ่ออธิษฐานกัน แล้วก็ เหมือนอนุโมทนาบุญก็คือบุญที่เราได้ทำไปนี้เราให้ใครหรือทำอะไร เราก็อธิษฐาน เสร็จเรียบร้อยจากจุดตรงนี้ เราก็จะออกไปด้านนอกแล้วค่ะ ก็จะมีคติธรรมต่างๆให้เราได้อ่าน ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ คนก็ เยอะแต่ว่าก็ไม่ได้หนาแน่น มีที่จอดรถสะดวกสบาย มีที่จอดรถหลายจุด ตรงเข้ามาตรงซุ้มใหญ่ตรงนี้ เข้าได้รู้สึกสองสามทาง มีที่ให้จอดรถ ตรงข้างหน้าที่เราจะไปก็คือเดี๋ยวจะเอาใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จที่เราชำระเงินไปเรียบร้อยก็มาจุดไฟเสร็จแล้วก็เผาตรงเตา ดำๆค่ะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เป็นกระถางตรงนี้ค่ะ พอเผาเสร็จเราก็จะทิ้งลงไปในกระถางก็